สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูขั้นตอนของ การทำขั้นตอนการทำหรือการชำเจ้าต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ก็คือต้นใบเงินใบทองใบนาคนะครับ ว่าจะมีวิธีสุดง่ายแค่ไหนทุกคนจะทำได้ง่าย แค่ไหนนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าเจ้าต้นนี้นะครับมีวิธีการทำที่ง่ายมาก ถ้าเกิดเราดูคลิปนี้จนจบแล้วเราจะสามารถ ชำเจ้าต้นใบเงินใบทองใบนาคนี้ได้อย่างดีแน่นอนครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ลักษณะต้นและใบของเจ้าใบเงินใบทองใบนาคนะครับ จะมีสีชมพูอ่อนๆนะครับ อยู่บริเวณกลางใบนะครับ นี่ครับจะเป็นต้นที่บ้านผมมีนะครับ จะค่อนข้างเป็นพุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยครับ อันนี้สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ มาเลือกนะครับ เลือกส่วนที่เราต้องการจะเอาออกมาชำนะครับ เราต้องการบริเวณไหนนะครับเราก็เลือกส่วนนั้นออกมานะครับ ซึ่งมีดที่เราจะใช้นะครับ ต้องเป็นมีดบริเวณเป็นมีดที่ค่อนข้างคมนะครับ เพราะจะตัด ให้ไม่มีส่วนที่เป็นเศษข้างล่างนะครับ จากนั้นเราเลือกแล้วเราก็จะตัดออกมานะครับ ตัดส่วนที่เราต้องการเอาออกมาชำนะครับ ตัดออกมานะครับ เนี่ยครับจะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะตัดใบส่วนข้างล่างของเขาออกนะครับ เพื่อให้เกิดการคายน้ำน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็จะตัด เจ้าคู่บน คู่ตรงกลางนี้ออกอีกคู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมีใบมากก็จะมีการคายน้ำมากนะครับ ก็จะทำให้พืชแห้งและเหี่ยว แล้วก็จะตายได้ในไม่ช้าครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเหลือไว้ประมาณ4ใบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนก้านที่เราตัดใบออกไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับเราก็นำกระถางที่เราเตรียมไว้นะครับเอา ส่วนที่เราตัดเพื่อจะชำของต้นใบเงินใบทองใบนาคนะครับเอามานะครับ เพื่อจะเอามาชำในกระถางนะครับ ในจากที่นี้ผมจะเอามาใส่ในกระถางนี้นะครับ ที่ผมเตรียมไว้ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูเนี่ยครับเราจะใส่ไปเพียง ไม่ลึกมากนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำ ดินนะครับในกระถางทำให้มีบริเวณเป็นรูตรงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะนำไอ้ส่วนกิ่งนะครับลงไปตรงกลางได้ โดยไม่ต้องใช้กิ่งของเขาปักลงไปแรงนะครับ จากนั้นเราเอาบริเวณส่วนที่เป็นกิ่งนะครับเอาเสียบลงไปตรงดินเลยแล้วเราค่อยๆเอาดินข้างๆของกระถางนะครับ ค่อยๆถมลงไปให้กิ่งของเขาอยู่ภายในใต้ดินนะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน ลักษณะ ของการชำนะครับจากนั้นเราก็เขี่ยดินนิดนึงนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ เมื่อเราเอาต้นไม้มาชำในดินนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะ ทำการ รดน้ำของเขานะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับชำเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาลด ครับ ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะเอา นะครับที่เราเตรียมไว้นี่นะครับเอามาลดลงไปบริเวณรอบของกระถางที่เราชำนะครับ ก็ราดลงไปได้เลยครับ ราดน้ำประมาณนี้แล้วก็รอให้น้ำเขาดูดซึมลงไปข้างล่างนะครับของกระถางนะครับ แล้วเรามาดูขั้นตอน ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะเอา ต้นไม้ที่เราทำไว้นะครับเอามาอบลงในถุงพลาสติกใบนี้นะครับ ก็คือเจ้าต้นใบเงินใบทองใบนาคนะครับผมจะเอาลงมาอบในถุงนะครับ ทำไมเราถึงต้องเอามาอบล่ะครับเพราะว่าการอบต้นไม้นะครับจะทำให้ต้นไม้ของเรานะครับ เกิดการแตกรากได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียวครับ ส่วนพี่ๆทุกคนอาจจะรู้แล้วจะมีบางส่วนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือถ้าเราอบต้นไม้นะครับ จะทำให้เกิดรากของต้นนะครับงอกได้ค่อนข้างไวและเยอะเลยครับ เดี๋ยวพี่ๆยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ ส่วนต้นอื่นก็สามารถอบได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ต้นนี้อย่างเดียว เสร็จปุ๊บ เราก็จะเอายางรัดให้แน่นนะครับ รัดให้แน่นเลยเพื่อไม่ให้อากาศออกนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำ ต้นที่เราอบนะครับเอาไปอยู่รวมกับที่ผมอบไว้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ ย้ายก่อนนะครับ เอามาอยู่รวมกันนะครับ กับต้นที่อยู่ในกล่องพวกนี้นะครับ อันนี้อบได้ประมาณ 1 เดือนแล้วครับ เกือบๆ 1 เดือนนะครับ ประมาณเดือน อันนี้ต้นที่อบนะครับ อันนี้จะเป็นการอบอีกแบบหนึ่งนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ใช่ ขอแค่ไม่ให้อากาศเขาถ่ายออกไปนะครับ อันนี้ก็จะมีรากแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นการชำที่ง่ายมากครับ เป็นการชำต้นไม้ที่ง่ายมากๆเลยครับ พี่ๆทุกคนสามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับที่ผมทำ อันนี้ นี่ก็จะเป็นต้นที่แข็งแรงแล้วนะครับ ถ้าต้นที่แข็งแรงแล้วผมก็จะเอาออกมาจากถุงอบนะครับ ก็คือเจ้าสองต้นนี้นะครับ เอาออกมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาก็จะแข็งแรงนะครับ จะไม่มีความเหี่ยว จะไม่อะไรเลยนะครับ กิ่งของเขาก็จะเป็นสีสดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดี